บ้างดีกว่านะคะที่เขาสอยดาวเคยไปกันไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยแห่ไปเข้าจองที่พักที่เขาสอยดาวเพื่อสัมผัสธรรมชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเตรียมความพร้อมต้อนรับแล้วด้วยค่ะ
ครับ อือฮึไม่เคยอะ ครับ
นายสิทธิชัยบรรพตหัวหน้าเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะคะได้เปิดเผยว่าขณะนี้สภาพอากาศจังหวัดจันทบุรีเริ่มเย็นลงแล้วค่ะส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆประสานมายังเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวอย่างต่อเนื่องติดต่อขอที่พักขอเข้าทำกิจกรรมท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนตุลาคมเรื่อยไปจนถึงเดือนมกราคมปี 2558 ก็คือปีหน้านี้นะคะเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือว่าสัมผัสธรรมชาติของป่าเขาลำธารน้ำตกและระบบนิเวศของปีนี้หลังจากตลอดช่วงฤดูฝนก็แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวมานะคะอย่างไรก็ตามค่ะอากาศที่เริ่มเย็นลงนะคะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวอย่างยิ่งค่ะทั้งนี้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวได้เตรียมความพร้อมทั้งสถานที่และเจ้าหน้าที่เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามากันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ครับ อืม ก็เข้าใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนที่จะไปพักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวในช่วงของฤดูหนาวกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงช่วงของ